สวัสดีครับผมพิรชัชนะครับจากพิรชัชศักยบุตร Channel
Okay. Yeah.
นะครับ อี พี นี้ว่าจะมาลอง คำนวณ หรือ เราลองมาวิเคราะห์นะครับว่า คดีน้องชมพู่นะครับ นะคดีน้องชมพู่นะครับ กำลังอยู่จุดใดแล้วก็จริงๆแล้วมันจะจบยังไงอะ ทุกคนงงไหมครับนะครับ เพราะว่าทาง กลุ่มหรือช่อง ฝั่งตรงข้ามลุงพลนะครับ เขาก็แทบไม่มีความเคลื่อนไหวนะ ไม่มีความเคลื่อนไหว แต่ก็ยังอ้างว่ามีหลักฐานณตรงนั้นณตรงนี้นะหลักฐานบนเขาบ้างอะไรบ้างนะ นะครับ คือในความหมายที่ผมจะพูดนี้หมายความว่า โดยหลักความเป็นจริงนะครับ มันเป็นไปได้ไหมครับว่าเวลายิ่งเนิ่นนานไปเนี่ย สามร้อยหกสิบห้าวันไปเนี่ยหรือปีกว่าเนี่ยนะครับ มันยังมีหลักฐาน ที่หลงเหลืออยู่ ว่าไปเจอหลักฐานนั่นหลักฐานนี่ไหมครับ หลักฐานที่ว่าคืออะไรครับ คือตอนนี้ มันคงจะมีแต่ถ้าจะมีหลักฐานคือพยานบุคคลนั่นแหละครับ นะครับ ส่วนพยานบุคคลนั้นเนี่ย มันก็จะถูกคำถามตามมาว่า ก่อนเนี้ยพยานบุคคลเนี้ยเพิ่งเกิดเหรอ อายุกี่ขวบเพิ่งเกิดเนี่ย อายุหนึ่งขวบเลยครับเพราะว่าเพิ่งผ่านมาหนึ่งปี หมายความว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะเป็นไปได้ไหมครับว่าเวลายิ่งเนิ่นนานไป แล้วหลักฐานดีๆมันยังมีอยู่นะครับ โดยมากนะครับ วัตถุพยานหรือประจักษ์พยานเนี่ยเมื่อไม่มีแล้วเนี่ย มันจะมีได้ยังไง นะครับ มันจะมีเด็ดๆได้ยังไงนะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้มันเป็นการเล่นจิตวิทยา นะครับการเล่นจิตวิทยา นะครับ ถ้าความเป็นไปได้ว่าคดีนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ เรื่องอยู่ระหว่างพนักงานสืบสวนสอบสวนอยู่ยังรวบรวม พยานหลักฐานยังไม่เสร็จเลยครับ รวบรวมพยานหลักฐานยังไม่เสร็จนะครับ แต่มี ใครพยายามที่จับลุงพล ไปขังไว้เฉยๆนะฮะ และไม่ให้ประกัน ถ้าอ้างว่าลุงพลจะไปทำให้ประจักษ์พยานหรือพยานหลักฐานเสียหาย มันไม่มีหลักฐานให้ลุงพลทำลายแล้วล่ะครับ นะครับถ้าจะอ้างว่าแบบนั้นนะ เอาเป็นว่าการขอหมายจับลุงพลครั้งนี้นะครับเป็นการ จับเอาไว้เฉยๆไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับไปทำลาย พยานใดๆหรอกครับ เพราะลุงพลตอนนี้ลุงพลมีวัฒนธรรมใหม่ กับ เอฟ ซี ลุงพลกับยูทูบเบอร์ลุงพลนะ กลายเป็นว่าจิตอาสาเป็นความสนุก ในแต่ละวันว่าจะไปร่วมกันทำอย่างไรมากกว่า คนกลุ่มนี้เลยครับที่จะปล่อยให้ลุงพลไปทำอะไรลับๆล่อๆคนเดียวเนี่ย ดังนั้นการตีความว่าลุงพลเนี่ย ยิ่งอยู่ยิ่งจะไปทำให้เกิดความยุ่งเหยิงในพยานจึงเป็นไปไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงดังนั้นการอ้างข้อนี้ถ้าอ้างเพื่อจับแสดงว่าเป็นการโกหก โกหกไปในอนาคตนะครับ โอเคแหละครับเมื่อเรื่องมันมาถึงตรงนี้แล้ว นะมาถึงตรงนี้แล้วหมายว่าลุงพลถูกจับ เรื่องจะไปจบที่ไหนเพราะว่าอัยการยังไม่ได้รับ นะอาจจะยังไม่รับ สำนวนก็ได้ นะครับ หรืออัยการรับสำนวนกำลังพิจารณาอยู่ก็ได้นะครับ หรือถ้าจับแล้วปรากฏว่า ยังรวบรวมพยานหลักฐานให้อัยการอยู่ ก็แสดงว่าระยะเวลาระหว่าง อัยการจะพิจารณาเนี่ย อาจจะมีการขอพยานหลักฐานเพิ่มก็ได้ อาจจะมีหมายเรียกอะไรเพิ่มก็ได้ นะครับ ดังนั้นอีกนานนะครับอีกนานเชื่อว่าอีกนาน แต่ทำไมจึงอยากจับลุงพลไปขังคุกไว้เฉยๆโดยไม่ให้ประกัน ท่านลองคิดดูสิครับนะท่านลองคิดดูว่ามันเป็นไปได้ยังไง อ่ะถ้าสมมุติว่านะครับ อัยการเห็นฟ้องนะครับนะเรียกว่า ต่อไปนี้ก็เป็นเรื่อง ที่ต้องอาศัยมันจะจบยังไง ระหว่างนี้ อาจเป็นไปได้นะครับว่าช่องว่างระหว่างอัยการที่ยังไม่ฟ้องศาลเนี่ย นะครับ ใครที่มีอะไรดีๆที่ไม่ใช่ลุงพลเนี่ยนะครับ เช่น ยืนยันชัดเจนแล้วก็ตอนนี้ครับ สังคมเริ่มเห็นแล้วว่า นะเวลา ของน้องหายมีการผิดเพี้ยนเยอะ นะครับดังนั้นเรื่องนี้ต้องสังคายนาแน่นะครับ หรือจะดึงดันใช้หลักฐานเดิมก็ก็แล้วแต่นะครับ นะอาจจะไปพิสูจน์ในชั้นศาลได้นะครับเป็นการต่อสู้นะครับนะต่อมานะครับ หลักฐานต่างๆที่ปรากฏแน่ชัดว่ามีพยานบุคคลเห็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเชื่อว่านะครับนะก็จะเป็นหน้าที่ของทนายนะครับถ้าต่อสู้ในชั้นศาลเนี่ยก็ต้องหักล้าง มีคนเห็นว่าน่าจะหักล้างได้นะครับ ต่อมานะครับ นะ ระหว่างที่ยังไม่ฟ้องเนี่ยมันมีสิ่งที่น่าลุ้นอยู่ ก็คือครอบครัวเขานั่นแหละครับครอบครัวทั้งสามครอบครัวสี่ครอบครัวนี่แหละครับ สามารถทำให้ทุกอย่างจบตรงนี้ได้ นะครับ เช่น มีสองคนที่อ้างการกุมความลับอะไรทำนองนี้อยู่นะครับ แค่ว่าเมื่อท่านเปิดถ้าท่านไม่เปิดก็จบครับ ถ้าท่านไม่เปิดก็จบ นะมันจะเสียหายหมายว่ามันจะทำให้สังคมเริ่มจะเห็นว่าอ้าวเล่นอะไรอ่ะจะเปิดก็ไม่เปิดสรุปก็คือก็ยังให้ลุงพลถูกจับอยู่ดีก็ยังให้ลุงพลถูกฟ้องศาลอยู่ดีใช่หรือไม่ นะอันนี้มันทำให้ นะครับคนลุ้นนี่ก็เรียกว่าเฮ้ยไม่ได้ประโยชน์แล้วล่ะ ไม่ได้ประโยชน์นะครับนะเป็นการได้ข่าวในช่วงพักนะช่วงนี้อยู่ก็ได้นะครับ ถ้าท่านไม่พูดตำรวจก็ไม่รู้ ถ้าท่านไม่พูดอัยการก็ไม่รู้ ถ้าท่านไม่พูดเพราะอะไร อันนี้ก็มีคนพูดกันเยอะว่าทำอย่างไรดีนะครับ ถ้ามีอะไรดีๆ ถ้าอ้างว่าลุงพลไม่ผิดยืนยันว่าลุงพลไม่ได้ทำ ทำไมไม่พูดว่าเพราะอะไรนะครับ อันนี้ฝากพิจารณานะครับว่าการพูดความจริงแล้วกลัวตายการพูดความจริงแล้วกลัวว่าจะเป็นอะไรเนี่ยนะครับ ก็ปล่อยให้คนที่ไม่ผิด ติดคุกติดตารางแล้วก็ถูกประหาร อันนี้มันเป็นไปได้ไหมครับที่จะรักษาความจริงไว้แบบนี้ต่อไป จนว่าจนกว่าลุงพลเนี่ยจะถูก ดำเนินคดีจริงๆแล้วก็ติดคุกจริงๆแล้วก็อาจจะถูกประหารหรือติดคุกตลอดชีวิตจริงๆ เพราะการรักษา อะไรอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้เรียกว่าไม่ดีแน่ครับ โอเคครับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ